วันนี้เป็นวันแรกที่สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะใช้เวลาอภิปรายสามวัน แล้วเราจะไปจบวันที่สองตอนดึก จะลงมติกันเลย ช่วงลงมตินี่พรรคเพื่อไทยพวกเราก็ ตกลงกันแล้วก็ลงมติแล้วนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่รับร่างพระราชบัญญัติปี หกหก นี้ ก็คือไม่รับเลยก็คือโหวตสวน แล้วก็วันนี้ผมได้ไปแถลงข่าว มีพรรครัฐบาลไปบอกว่าสสบางคนในพรรครัฐบาลนั้นไปโหวตมือไปโหวตยกมือให้ฝ่ายค้าน ผมแจ้งเลยนะครับ เฉพาะพรรคเพื่อไทยมีหนึ่งคนก็คือนายแพทย์นิยม อดีตสสจังหวัดแพร่ มาบอกกับผมและยืนยันว่าจะยกมือไม่รับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ หกห้า มาอีกคนหนึ่งก็คือหนึ่งเสียง เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกไปยังรัฐบาลนะครับว่า ลบหนึ่งเสียงแน่ๆที่เห็นเห็นที่คุยบอกว่าคนนู้นจะรับไม่รับ วันนี้ผมก็เลยประกาศบอกว่าลดหนึ่งเสียง แต่เรียนนะครับให้พี่น้องติดตามว่างบประมาณต่างๆที่ฝ่ายค้านจะบอกว่า รัฐบาลตั้งงบอย่างไรแล้วก็ดำเนินการอย่างไรเราถึงไม่เห็นด้วยแล้วในในขณะเดียวกันไม่ใช่เราไม่เห็นด้วยอย่างเดียวนะครับเราก็เสนอว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะตั้งงบแบบไหนคือเรียกว่าทั้งต่อว่าเราทั้งเสนอแนะ วันนั้นถึงเสนอแนะอย่างไรรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่เอาหรอกครับเราเสนอมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว วันนั้นผมเองจะพูดเรื่องงบกลาโหมจะบอกให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ากระทรวงกลาโหมตั้งงบอย่างไรไม่ตอบโจทย์ต่อความต้องการพี่น้องประชาชนอย่างไรอย่าลืมติดตามนะครับ